สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ดินมาส่งแล้ว ใครสนใจดินเนี่ยสั่งจากลพบุรี เดี๋ยวให้ดู นี่ อ่ะให้ดูใครสนใจก็สั่งซื้อตามหมายเลขแล้วก็แอดไลน์ไปนะจ๊ะ อันนี้อ่ะเอาให้ชัดๆแคปไว้แคปไว้ นะศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดห้าเก้าสามห้าสี่เก้า แอดไลน์ไป อุดมสามห้าสี่เก้านะ เราสั่งมาทั้งหมด หกร้อยแต่ เหลือประมาณห้าร้อยห้าสิบเดี๋ยวเช็คอีกทีหนึ่ง สนใจสั่งไปนะจ๊ะ ส่งทั่วประเทศใช่ไหม คิดค่าส่งตามระยะทางเด้อ ตอนนี้เราเอา ย้ายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตรงนี้อุ้ย แสงแสงแสงมาย้ายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาไว้ตรงนี้แล้ว เนี่ย เอามาไว้ตรงนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เอาวางไว้ตรงนี้ก็แดงนะไม่จำเป็นต้องโดนแดด คือไม่จำเป็นต้องไปวางกลางแดดนะ วางในร่มเขาก็แดงนะ เพราะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขา ใช้แสง ไม่ต้องตากแดดจัดๆก็ได้ ถ้าเกิดสีซีดๆก็ใส่ เติมไข่ไก่ไปแค่นั้นเอง ไม่ต้องเติมอะไรนะ ถ้าเห็นเขาแบบว่าซีดๆจางๆ แสดงว่า ใกล้ตายแล้วเชื้อ แล้วก็เขาเป็นสิ่งมีชีวิตต้องให้เขากินอาหาร อาหารของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ดีสุดคือไข่ ให้ดูแค่นี้ก่อน เพราะเดี๋ยวเราก็จะทำงานบ้านต่อไอ้งานสวนต่อละ อย่าลืมสนใจก็นี่เลย ติดต่อตามเบอร์โทรแอดไลน์ไปนะจ๊ะ มาตั้งแต่หกโมงเช้าแล้ว ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน สู้กันต่อไป ลงคลิปรัวๆไม่ต้องสนใจยอดวิว เพราะช่องพวกเราเป็นกลุ่มเกษตร กลุ่มปลูกผัก นะจ๊ะ แค่นี้นะ